สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูลักษณะของการฉีดพ่นตาดอกนะครับ ในระยะมะเขือพวงครับผมในช่วงเช้ามืด เพื่อป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงครับผม โดยใช้สายยาว หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เพราะว่าดอกทุเรียนระยะนี้นะครับ ก็โดยส่วนตัวก็จะใช้วิธีการยืดขั้วดอกโดยใช้ แคลเซียมโบรอนนะครับ ผสม สารจับใบแล้วก็ ยานะครับ สูตรเย็นครับผม โดยส่วนตัวก็จะใช้อะบาเมกตินนะครับ ในการฉีดพ่นในช่วงเช้ามืดลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะดอกครับผม ว่า เป็นเช่นไรครับผม ฉีดพ่นบริเวณดอกแล้วก็ทรงพุ่มครับผม โดยใช้เครื่องยนต์ ขนาดเล็กแล้วก็ใช้ถังหนึ่งสองร้อยลิตร ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนต้นเสียบข้างนะครับ อายุ ต้นกล้าหนึ่งปีแล้วก็ เสียบข้างอีกประมาณสามปีนะครับ อายุประมาณสี่ปีนิดๆก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ใช้วิธีการ สะสมอาหารที่เพียงพอนะครับ การดูแลบำรุงปุ๋ย เพราะว่าต้นเสียบข้างก็สามารถให้ผลผลิตได้รวดเร็วเช่นกันครับผม ลักษณะ การ ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กแล้วก็ถัง ส่วนยาที่ใช้นะครับ เพื่อนๆก็ นี่นะครับ ก็จะใช้ยา ตัวนี้นะครับ ในการกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงอะบาเมกตินครับผม ครับ เมกตินแล้วก็ตัวแคลเซียมโบรอนยืดขั้วนะครับขั้วเหนียวจับขั้วบำรุงช่อดอกให้มีความแข็งแรง แล้วก็ ตัวนี้นะครับอะบาแล้วก็ ใช้สามตัวครับผมสามตัว ตัว สารจับใบนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบน้ำก็ดึงมาจากคลองโดยใช้แอร์แวร์ช่วยในการดันน้ำอีกทีหนึ่งเป็นสองตัวครับผม ปีนี้ดอกทุเรียนก็มาเยอะครับผมมาทั้งแปลง เรียกว่า ให้ผลผลิตกันเยอะเลยทีเดียว จากคลิปที่แล้วตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมใช้วิธีการเขาเรียกว่า บำรุง ใส่ปุ๋ยนะครับ สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ร่วมด้วยโชยสารเพชรโคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการโชยสารก็ใช้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ลักษณะความสมบูรณ์ของใบ ลักษณะการติดดอกครับผม ยังมืดอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ยังเป็นเช้ามืดอยู่ ดอกมาเยอะมาก เป็นรู้สึกว่าปีนี้นะครับ ทุเรียนจะเป็น ปีแรกครับผม ปีที่แล้วสอนเป็นเล็กๆน้อยๆรู้สึกจะมาเยอะมากครับ มาทุกต้นเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับผม ก็เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผู้สร้างด้วยนะครับ จะได้สร้างสรรค์วิดีโอ ดีๆมีคุณภาพต่อไปในอนาคตด้วยครับผม คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมแปลงทุเรียนนะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนาน ว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยนะครับ บำรุงดอกกระตุ้นตาดอก ผลจะเป็นเช่นไร ก็ดังที่เห็นนะครับ ดอกมาเยอะมากครับผม ดอกเยอะมาก มาทุกกิ่งทุกต้นเลยครับ ลักษณะตาดอก โอเคครับ ก็ขอบคุณมากในการรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์และก็สร้าง แรงบันดาลใจให้เพื่อนๆบ้างนะครับ ในการทำสวนทุเรียนนะครับ ในการกระตุ้นตาดอกแล้วก็ <coughs> ทำยังไงไม่ให้ดอกหลุดร่วงครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าตอนหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ